ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมากับหลักสี่รีวิวกันอีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตาไปนานเลยค่ะ แต่วันนี้จะกลับมากับคลิป Favorite Quarter ที่ 3 ของปี 2022 นี้นะคะ ช่วงหลังๆมานี้เราเริ่มผันตัวมาเป็น นักรีวิวในบล็อกต่างๆนะคะ ก็เลยมีสินค้าต่างๆมากมายที่ได้ลองใช้กันในช่วงนี้นะคะ ก็มีสินค้าบางตัวนะคะที่เราใช้แล้วติดใจเราชอบ แล้วก็ไปซื้อซ้ำใช้เองมาอยู่บ้างเนาะ วันนี้ก็เลยจะขอมาแชร์ Favorite ประจำ ไตรมาสที่ 3 ของปี 2022 กันค่ะ มีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ พอดีผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงวันนี้มีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับตัวแรกค่ะ ตัวนี้ CeraVe Hyaluronic Acid Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะสำหรับ คนผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะ ซึ่ง CeraVe Hyaluronic Acid Serum นี่นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวตั้งแต่ผิวธรรมดาไปจนถึงผิวมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีเซรามายถึง 3 ชนิดทีเดียวค่ะ ที่จำเป็นต่อผิว ช่วยในการเสริมปราการดูแลผิวให้สุขภาพดี แล้วปกป้องผิวจากความแห้งกร้านนะคะ Hyaluronic Acid และวิตามิน B5 เนี่ยยังช่วยชดเชยและกักเก็บความชุ่มชื่นเพื่อผิวที่เปล่งปลั่งและฟื้นบำรุงผิวให้ที่แห้งเนี่ยให้กลับมา ดูนุ่มเรียบเนียนอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อเซรั่มนะคะ เป็นเจลครีมบางเบาไม่เหนอะหนะนะคะ ปราศจากน้ำหอมพาราเบน ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันอีกด้วย ส่วนตัวเราใช้แล้วนะคะ ชอบมากเพราะว่าด้วยความที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนี่แหละ เราเป็นคนผิวมันช่วง T-zone นะคะ เพราะฉะนั้นตัวบำรุงที่เป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ก็มักจะตอบโจทย์ ส่วนตัวเต้ยแล้วนะคะ ที่ช่วงนี้ชอบตัวเซรั่มของ CeraVe เนี้ยเป็นพิเศษ เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นคนผิวมันช่วง T-zone เนอะ และเราเป็นคนที่มีจริตที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะผิวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยตอบโจทย์ในช่วงเวลากลางวันของเราที่บางวันเนี่ยเราจะต้องทาครีมกันแดดต่อหรือว่าแต่งหน้าต่อนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสบายผิวหน้ามากขึ้น เช่นเดียวกันค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยบางทีถ้าเราทามอยเจอไรเซอร์ที่เหนอะผิวมากจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่านอนหลับไม่สบาย เพราะว่ามันเหนอะหนะที่ใบหน้าเนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยทาครีมทามอยเจอไรเซอร์เสร็จเราจะไม่ได้ทาแป้งทับในช่วงกลางคืนเนาะ ก็เลยตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่าทำให้สบายผิวเวลาที่นอนหลับอีกด้วยค่ะ มาที่ตัวต่อมานะคะที่เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้ประมาณเดือนที่แล้วค่ะ ก็คือใช้ต่อเนื่องมาทุกวันเลยนะคะ เป็นกันแดดตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ของ Vichy นะคะ ตัว Vichy CAPITAL SOLEIL UV AGE Daily SPF 50 PA 4+ นะคะ ตัวนี้จริงๆได้มาฟรีจากจีบันค่ะ ร่วมสนุกกับจีบันเราได้มาเนาะ ตอนแรกที่จีบันให้ร่วมสนุกอะค่ะ เขาก็เคลมว่าสินค้าตัวนี้เป็นกันแดดที่มีเนื้อบางเบานะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบซึมในผิวได้ดี ซึ่งกันแดดของวิชชี่ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับนวัตกรรม Innotech Technology ที่ช่วยผสานการกัน UV เข้ากับโมเลกุลของน้ำอย่างลงตัว เกิดเป็นฟิล์มเคลือบคลุมผิว ช่วยเสริมประสิทธิภาพการป้องกัน UV ครอบคลุมตลอดทั้งช่วงของ UVA1 และ UVA2 และ UVAB ค่ะ และนวัตกรรม Innotech Technology นะคะ ยังมาพร้อมกับเนื้อสัมผัสที่เบาสบายผิวอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน ซึมซาบเร็วไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนกันแดดทั่วไปนะคะ อีกทางวิชชี่เองยังใส่ส่วนผสมดีๆมาให้เราด้วย อาทิเช่นไนเซรามายหรือวิตามิน B3 นะคะ เป็นตัวตัดวงจรปัญหาการเกิดจุดด่างดำใหม่ๆนะคะ ตัวเปปไทด์ที่มีส่วนช่วยในกระบวนการการสร้างใยคอลลาเจน วิตามิน E โปรไบโอติก fraction สารสกัดจุลินทรีย์ที่ช่วยปรับสมดุลให้โปรไบโอติกบนผิวของเรานะคะ น้ำแร่ภูเขาไฟวิชชี่ช่วยส่งเสริมในการทำงานของเอนไซม์ต่อต้านอนุมูลอิสระที่ผิว ช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ชั้นปราการผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดี ส่วนตัวเต้ยเองที่ได้ลองใช้ครีมกันแดดของวิชชี่ตัวนี้นะคะ เหตุที่ชอบก็เพราะว่าเนื้อของครีมกันแดดตัวนี้เบาบางมากนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยเราไม่ชอบอะไรที่หนักผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอบีบออกมาก็จะเป็นน้ำค่อนข้างเหลวนะคะ แล้วพอทาบนผิวเนี่ยก็รู้สึกสบายผิวมากไม่หนักผิวเลย แล้วก็ไม่มีความเหนอะหนะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะจะมีกลิ่นของกันแดดอยู่อ่อนๆนะคะ แต่ว่าส่วนตัวใช้แล้วสบายผิวมากก็เลยค่อนข้างชอบ ตั้งแต่ได้มาก็ใช้ทุกวันเลยค่ะ จนตอนนี้ก็คือใกล้จะหมดแล้ว ตัวนี้ดีจริงๆค่ะ แนะนำนะคะ ลองไปดูกัน ต่อมาเป็นลิปมันตัวนี้เลยค่ะ Curel Intensive Moisture Care Moisture Lip Care Cream นะคะ เป็นลิปมันตัวล่าสุดที่เราได้ลองใช้ เหตุผลที่ได้ลองใช้ตัวนี้ก็คือคุณแฟนซื้อมาค่ะ เขาซื้อมาใช้เอง แต่ว่าพอดิฉันลองทาแล้วก็คือว่าชอบมากนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเบาสบายปากค่ะ แล้วก็เลยก็ไม่ถึงกับยึดเนาะ ก็ใช้ด้วยกันไป ตัวนี้นะคะทางแบรนด์บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปาก ผิวขาดเซรามายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของริมฝีปากบอบบางแพ้ง่าย คิวเรลช่วยฟื้นบำรุงระดับเซรามายในริมฝีปาก เป็นเกราะป้องกันให้ผิวริมฝีปากดูแข็งแรงสุขภาพดี จะสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ skincare ที่ดูแลผิวช่วงนี้ที่เราชอบจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเซรามายหรือไนเซรามายทั้งนั้นเลยนะคะ ถัดมานะคะมาถึงผลิตภัณฑ์เมคอัพกันบ้างนะคะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดที่ได้มาจากทางแบรนด์เลยค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Sola Cosmetic Foundation Primer SPF 50 PA 3+ นะคะ ตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์ส่งมาให้ 2 เบอร์ คือเบอร์ 20 และเบอร์ 30 ค่ะ แต่ว่าเบอร์ที่เข้ากับสีผิวของเต้ยมากที่สุดเนี่ยจะเป็นเบอร์ 30 นะ กลืนสนิทไปกับผิวเลย แล้วก็ช่วยปกปิดตัวรอยดำได้ดีทีเดียวค่ะ ตัวนี้ก็เลยเป็นสินค้าตัวBB หรือว่า Foundation ตัวใหม่ที่เราชอบมากค่ะ โดยตัวรองพื้นโสมโซลาล็อกผิวเนียนเป๊ะไม่มีโป๊ะเนี่ย จะให้การปกปิดเป็นธรรมชาติ มีสารบำรุงจากโสมดำเกาหลี ช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดริ้วรอย สูตรน้ำเบาสบายไม่โป๊ะ มี primer ช่วยเบลอรูขุมขน มีกันแดดสูง SPF 50 PA 3+ กันน้ำกันเหงื่อ คุมมันยาวนาน เกลี่ยง่ายแห้งไวนะคะ ตัวรองพื้นโซลาเนี่ยนะคะ ก็เป็นเนื้อน้ำค่ะ เบาสบายผิวเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นดีอีกด้วย เพราะว่ามีส่วนผสมจากโสมดำนะคะ เป็นสารบำรุงผิว แล้วก็ตัวนี้สามารถปกปิดได้ในระดับกลางค่ะ แต่บิวเพิ่มให้เป็น full coverage ได้นะคะ ตัวนี้ก็เลยชอบมาก แล้วก็ใช้ประจำในช่วงนี้ ตอนนี้ หมดแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงในเซเว่นขายอยู่ซองละ49 บาท เดี๋ยวยังไงต้องไปหาซื้อเพิ่มแน่นอนค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์แต่งตาของเราค่ะ ไตรมาสนี้นะคะ เรายกใจให้คนนี้เลยค่ะ palette ของคนนี้เลย 3CE Style Nanda นะคะ สีที่เราใช้ก็คือ Dear Nude ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสีใช้งานง่ายมากๆ เพื่อนๆดูแล้วเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ้ยสีมันอ่อนจังเลย ใช่ค่ะ เราเป็นคนที่แต่งหน้าส่วนใหญ่จะแต่งหน้าโทน natural นะคะ แล้วก็ออกแนวทางน้ำตาลนะคะ palette สีแบบนี้เราก็เลยจะชอบมาก แล้วก็ palette เนี้ยจะสังเกตว่าใช้แทบทุกสีเลยยกเว้นสีอ่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เราชอบมากในการแต่งตามันแต่งง่าย แล้วก็ดูแบบลุคเกาสุดๆเลยค่ะ ชอบมาก เราชอบแบบแต่งตาเบาๆ แต่ว่าทาปากสีจัดๆนิดนึงอะค่ะ เป็นลุคแบบสายเกาเนาะ ชอบมากๆ วันนี้ก็แต่งด้วย เห็นไหมคะ ลุคมันจะดูแบบให้ลุคเราเนี่ยดูเด็กลง เพราะว่าเราก็อายุประมาณนึงแล้วเนาะ ก็คือพยายามแต่งหน้าให้มันแบบดูใสๆ ดูแบบเกาๆ ดูแบบอ่อนกว่าวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ palette นี้ตอบโจทย์มากเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเป็นเมคอัพตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นลิปสติกของแบรนด์ Tiara นะคะ ตัวนี้เป็น TIARA Hya Velvet Matte Lipstick นะคะ บอกตรงๆว่าเป็นลิปที่ตอบโจทย์สาวๆในยุคโควิด เพราะว่าเป็นลิปที่ไม่ติดแมสค่ะ ส่วนเราเนี่ยได้มา2เบอร์นะคะ แต่ว่าเบอร์ที่เราชอบเนี่ยจะเป็นเบอร์นี้เลยเบอร์ 09 ค่ะ I'm Confident จะเป็นสีแดงที่มีเหลือบสีทองอยู่ค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ เป็นสีแดงที่แบบเปรี้ยวแซ่บเบอร์นี้เลยค่ะคุณ วันนี้เราก็ทาแบบบางๆนิดๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วปากก็เลยได้ลุคที่แบบใสๆแบบนี้ค่ะ เราอย่าไปตกใจนะเว้ยว่าลิปสีขนาดนี้เฮ้ยทาออกมามันจะต้องแบบ ดูดุดูอะไรแน่เลยค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ เราอาจจะแบบแตะ2จุดข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ แตะ2จุดข้างบนแล้วก็เกลี่ยมันออกมา มันก็จะดูแบบสายเกาได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสวยมาก มันจะมีแบบ ประกายในกล้องไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า แต่ว่าเนื้อจริงของลิปอะค่ะ มันจะแบบมีความเป็นสีแบบทองๆ อยู่ในเนื้อสวยมากๆค่ะ เหลืองประกายทอง ซึ่งลิปของ Tiara ตัวนี้นะคะ เป็นลิป matte เนื้อกำมะหยี่นะคะ ด้วยเทคโนโลยีของญี่ปุ่น Hyaluronic Acid ช่วยเติมความชุ่มชื่น และเก็บความชุ่มชื่นให้ริมฝีปาก ทำให้ริมฝีปากดูอิ่มฟู นุ่ม ชุ่มชื่น ดูอิ่มน้ำค่ะ แถมยังมีสารสกัดของ Castor Oil นะคะ เป็นสารสกัดน้ำมันละหุ่งจากอินเดียช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นอีกด้วยนะคะ ทำให้ปากเนี่ยไม่แห้งเป็นขุย ลดรอยคล้ำริมฝีปากให้จางลงนะคะ แถมตัวนี้ค่ะ ไม่ติดแมสด้วยนะคะ 1 แท่งราคา 290 บาท มี 14 เฉดสีนะ ยังไงก็ไปหาซื้อใน Shopee Lazada กันได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมกันบ้าง เราเคยมีคลิปสอนม้วนผมไปแล้วใช่ไหมคะ ด้วยแกนไฟฟ้าเนอะ ทีนี้เรามาเจอสินค้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเรา จริงๆเราซื้อมานานแล้วล่ะ ช่วงที่แบบกลัวผมเสียมากๆ ตัวนี้ก็คือจะซื้อมาไว้ม้วนผมอะค่ะ ตอนนอนเพื่อให้เช้ามาเนี่ยผมเป็นลอน เพิ่งได้กลับมาลองใช้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ผมแห้งนะ ตัวนี้จะบอกว่าวันนี้ค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้ทำผมอะค่ะ ได้ลอนที่แบบมันดูแบบธรรมชาติเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นลอนผมที่แบบ ธรรมชาติมาก เหมือนแบบฉันตื่นมาแล้วฉันก็แบบว่าผมเป็นแบบนี้เลยแก ใช่ตื่นมาแล้วเป็นเลยจริงๆ เพราะว่าม้วนตอนนอนค่ะ ตื่นมาแกะมาก็คือลอนผมจะเด้งแบบนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ใช้อันนี้เพราะว่าอยากดูแลสุขภาพผมมากขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ต้องใช้ความร้อนอะไรนะคะ ม้วนแล้วตื่นมาแกะออกก็จะแบบเป็นลอนเบาๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือหาซื้อได้ใน Shopee เหมือนกันค่ะ มันจะมี2ขนาดนะคะ ก็คือขนาดสำหรับคนผมยาว แล้วก็ขนาดสำหรับคนผมสั้นค่ะ ยังไงก็ลองไปดูนะว่าอันไหนที่เหมาะกับตัวเอง ส่วนวิธีการใช้นะคะ ทางแบรนด์ก็จะส่งลิงก์ YouTube มาให้นะคะ วิธีการใช้ว่าม้วนยังไงนะคะ มันอาจจะแบบช่วงแรกอาจจะไม่คล่องบ้าง อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยใช้ยากจังไม่ถนัดมือ แต่ลองใช้ไปนานๆก็คือจะคล่องขึ้น แล้วมันได้แบบลอนผมที่สวย แล้วก็รักษาสุขภาพผมได้ดีจริงๆค่ะ แนะนำนะมาถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายกันบ้างค่ะ ตัวนี้เลย Night Lotion ของ Vaseline Gluta-Hya Overnight Radiance Repair นะคะ กระจ่างใสในค่ำคืนจากท่าน ตัวนี้เธอตัวนี้ทางแบรนด์เขาบอกว่าเป็นโลชั่นเข้มข้นเสมือนมาร์กหน้า10แผ่น กู้ผิวโทรมในชั่วข้ามคืน พร้อมรับเช้าวันใหม่กับผิวที่ดูกระจ่างใสอิ่มฟูมากขึ้น ซึ่งเป็นน้องโลชั่นที่มีส่วนผสมที่น่าสนใจมากนะคะ มีกลูตาโกรประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 10 เท่าช่วยในเรื่องความกระจ่างใส 10x ไฮยาลูรอนล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวดูฉ่ำ glow เสมือนเติมน้ำให้ผิว 10 คูณ amino peptide complex บำรุงผิวที่อ่อนล้าให้กลับมาดูกระจ่างใส ฟื้นบำรุงผิวให้ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งเสริมสร้างเกราะป้องกันความชุ่มชื่นของผิวอีกด้วย ใช่ค่ะทุกคนการฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายเนี่ยควรจะเป็นยามค่ำคืนใช่ไหมคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวครีมของมันเนี่ยเป็นเนื้อเจลใสๆนะคะ แล้วก็ชุ่มชื่นมาก เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่แบบเนื้อหนักเลย ถึงแม้ว่าเขาจะเคลมว่ามีการบำรุงต่างๆนานาเหมือนมาร์คผิว10แผ่นนะคะ แต่ว่าเนื้อเจลของครีมเนี่ยก็แบบบางเบาสบายนะคะ เกลี่ยง่ายมาก มีกลิ่นหอมในตัวด้วยนะคะ เวลาทากลางคืนก็จะรู้สึกสดชื่น มีกลิ่นหอมแบบ เนาะ เหมือนนอนข้างๆแฟนแฟนก็จะแบบเข้ามาแล้วแบบเธอกลิ่นอะไรน่ะแบบนั้นนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นหอมในตัวของน้องคนนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำนะอีกตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราจบใน part ของการดูแลผิวจากภายนอกไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ supplement ต่างๆ ในเรื่องของการดูแลร่างกายจากภายในบ้าง ทั้งในเรื่องของอาหารเอง อาหารเสริมเอง หรือว่าอาหารผิวเอยด้วยนะคะ ตัวแรกที่จะพูดถึงเนี่ย เนื่องจากว่าอย่างที่เราเคยโปรยไว้ว่าเราเองเนี่ยเคยลดน้ำหนักได้ถึง 20 กิโลเนาะ แล้วเราก็มีตัวช่วยหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องการดูแลการกินจากการที่แพทย์แนะนำว่าต้องลดอะไรในการกินบ้าง เพราะเนื่องจากเป็นไขมันพอกตับเนาะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวนึงนะคะ ที่ยังกินมาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเราเองเนี่ยในช่วงลดน้ำหนักต้องเสริมสร้างโปรตีน ซึ่งบางทีโปรตีนจากมื้ออาหารนะคะ มันไม่เพียงพอต่อร่างกายเนาะ ก็จะทำให้เกิดอาการแบบ ผมร่วง ผิวแห้งนะคะ แบบนี้ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ เป็นมากในช่วงลดน้ำหนักเนาะ พอเรา ปรึกษาหรือว่าอ่านจากบทความสำหรับคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ ว่าต้องเสริมอะไรบ้าง ก็พบว่าเราอะค่ะ ต้องทานโปรตีนเสริมเข้าไปเนาะ จริงๆตัวนี้เราก็กินมายาวนานเป็นปีๆแล้วอะค่ะ ตั้งแต่แบบเริ่มลดน้ำหนักมาระยะหนึ่ง แล้วพอมีปัญหาผมร่วง ก็เลยหาโปรตีนมารับประทานนะคะ ซึ่งตัวที่กินแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการคลื่นไส้นะคะ ก็จะเป็นโปรตีนตัวนี้เลยนะคะ ของ Adella ค่ะ เป็นโปรตีน shake นะคะ ทดแทนมื้ออาหารได้เลย 1 ซองเนี่ยทดแทนอาหารได้ 1 มื้อนะคะ โดยที่ favorite ของเรานะคะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นรสใหม่ของเขาเลยเนาะ เป็นรส dark chocolate ค่ะ ตัวนี้เนี่ย ให้พลังงานแค่ 110 กิโลแคลอรี่นะคะ แต่ว่าได้โปรตีนถึง 23 กรัมโปรตีนค่ะ 23 กรัมโปรตีนให้เพื่อนๆนึกถึงอกไก่นะคะ ประมาณ 100 กรัมนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ต้องการเสริมโปรตีนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือกินมาต่อเนื่องยาวนานจนเป็นตัวหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างต่อเนื่องนะคะ จนวันนี้ก็น้ำหนักคงที่อยู่ที่ 47 46 47 มาเนี่ยค่ะ ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ตัวนี้ยังไงถ้าลดน้ำหนักสิ่งที่จำเป็นก็คือเพื่อนๆต้องทานโปรตีนเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่มาจากอกไก่เนื้อปลาหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทานได้แต่ว่าถ้ามีปัญหาบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจะต้องหาโปรตีนช่วยเสริมจริงๆ เพราะว่า ร่างกายเราอะค่ะมันอาจจะขาดสารอาหารบางอย่างในช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะ ยังไงก็แนะนำไว้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เต้ยกินแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยดีขึ้นไม่ขาดโปรตีนเหมือนช่วงแรกที่เริ่มลดน้ำหนักแล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย มาถึง supplement ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ ตัว Vista Astaxanthin 6 มิลลิกรัมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ มีตัว Astaxanthin เนี่ยถึง 6 มิลลิกรัมด้วยกัน ถามว่า astaxanthin เนี่ยคืออะไร มันคือสาหร่ายแดงนะคะ ซึ่งแบรนด์ Vista เองเนี่ยเขาใช้สาหร่ายแดงเกรดพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขาเลย เป็นแหล่งพลังงานสารต้านตัวอนุมูลอิสระเพื่อคงความอ่อนเยาว์และความชุ่มชื่นของผิว บอกปัญหาริ้วรอยก่อนวัย มีประสิทธิภาพและมีเอกสารงานวิจัยรับรองค่ะ ตัวนี้คุณสมบัติทางแบรนด์เขาบอกไว้ว่าลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยนะ ให้ผิวอ่อนเยาว์จากภายในนะคะ ดูแลสุขภาพดวงตา ลดอาการแห้งของตา ส่งเสริมสุขภาพนะคะ ช่วยบำรุงสภาพดวงตา ลดอาการตาแห้ง แล้วก็ฟื้นฟูการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะ โดยก็เราก็ทานวันละ1แคปซูลนะคะ แต่ว่าเราทานแค่วันละครั้ง พร้อมกับวิตามินอื่นๆนะคะ เช่นวิตามินรวม วิตามิน B รวมอะไรพวกนี้ที่ทานอยู่นะคะ ถามว่าทำไมเราถึงเลือกตัว Vista Astaxanthin เนี่ยนะคะ เพราะว่า อย่างที่เพื่อนๆน่าจะพอทราบกันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เต้ยเองเนี่ยผันตัวมาเป็น นักรีวิวผ่านบล็อกเนาะ แล้วเราเนี่ยก็คือช่วงนี้บ้าคลั่งในการทำงานมาก เราทำบล็อกทุกวันนะคะ เขียนบล็อกรีวิวทุกวันนะคะ ในการเขียนบล็อกรีวิวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสักแต่เขียนเนาะ เราต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ และเราต้องถ่ายภาพผลิตภัณฑ์เนี่ยให้ดูดี เราก็ต้องแต่งภาพด้วย แล้วตัวเต้ยเองเนี่ยก็คือเป็นมือใหม่ไม่เคยทำอาชีพนี้มาก่อนเลย แต่ว่ามีความสนใจในเรื่องของ skincare makeup แล้วก็ supplement ต่างๆเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่เคยก้าวผ่าน กำแพงของตัวเองเริ่มต้นในการทำสิ่งนี้ที่เรารักเนาะก็คือมีชีวิตเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปมาตลอดเลยค่ะแต่ว่าเนื่องจากเรามีปัญหาสภาพจิตใจบางอย่างเนาะเราก็เลยเลือกเริ่มต้นทำในสิ่งที่เรารักนะคะโดยที่ไม่สนใจว่าเฮ้ยฉันอายุเท่าไหร่ฉันไม่เคยแต่งภาพมาก่อนฉันไม่รู้จัก แอปในการ ตัดต่อวิดีโอมาก่อนเลยฉันไม่เคยใช้แอปในการแต่งรูปมาก่อนเลยเมื่อก่อนเวลาถ่ายรูปอะค่ะถ่ายรูปออกมาอาจจะใช้ฟิลเตอร์ใน IG แต่งมายังไงก็ลงไปอย่างนั้นเลยภาพก็อาจจะสีจืดชืดไม่ได้สวยเนาะก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอายุว่าอายุขนาดนี้แล้ว การกลัวการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นเพราะว่าชีวิตคนเราอะค่ะมีชีวิตเดียวมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเนาะยังไงก็ลองดูถ้าเกิดชอบอะไรมากจริงๆก็ลุกขึ้นมาทำเถอะค่ะอย่างเต้ยเนี่ยอายุ40จริงๆก็เริ่มต้นจากศูนย์เลยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีแบบ มีคนมาชอบมีคนมาดูหรือเปล่าเนาะจะเห็นว่ายอดวิวต่างๆในคลิปของ YouTube เองก็น้อยมากผู้ติดตามก็แค่แบบ ยังไม่ถึง200เลยคือน้อยมากๆแต่ว่าก็เนื่องจากมันเป็นความสุขของเรานะคะที่เราได้ทำเนาะเพราะว่าคุณหมอก็เลยได้แนะนำว่ามีความสุขในการทำอะไรก็ทำไปเถิดเนาะเราก็เลยมองข้ามเรื่องของอายุเรื่องของ skill ที่เราไม่มีแล้วก็เริ่มต้นทำมันจากการไม่ได้คาดหวังอะไรทำเพื่อความสุขของตัวเองล้วนๆงงมากเลยอะเราพูดถึง ตัวนี้กันอยู่ใช่ไหมทำไมลามมาถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวได้ต้องขอโทษจริงๆที่พูดไปเรื่อยนะคะก็เหตุผลที่บอกว่าทำไมถึงเลือกรับประทานตัวนี้เนี่ยตัวน้องสาหร่ายแดงเนี่ยก็เนื่องจากว่าช่วงนี้มีการใช้สายตามากเพราะว่าเราเองเนี่ยทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนไม่ว่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะถ่ายรูป ตกแต่งรูปตัดต่อคลิปเขียน detail ของการรีวิวอะค่ะทำเองทุกอย่างทำให้1วันเนี่ยใช้สายตาเยอะมากจริงๆบางทีก็คือด้วยความที่มันมีความสุขอะนั่งทำงานตั้งแต่9โมงเงยหน้ามาอีกที3ทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงโชคดีที่แบบมีคุณแฟนคอยเรียกกินข้าวหรือว่าสั่งข้าวให้กินอยู่เนาะแต่ว่าบอกตรงๆว่าช่วงนี้ค่อนข้างหมกมุ่นกับเรื่องของการเขียนรีวิวมากเพราะว่ามันเป็นความสุขจริงๆทำงานแบบ ไม่รู้เวลาเลยทำแบบ ด้วยความที่แบบมันชอบอะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหน็ดเหนื่อยอะไรถึงแม้ว่าจะต้องนั่งนานขนาดนั้นแต่จริงๆไม่ดีต่อสุขภาพนะคะยังไงก็คนที่ทำงานยังไงก็ต้องลุกพักออกมายืดเส้นยืดสายหรือทำอย่างอื่นบ้างนะคะ ก็ตัวเนี้ยค่ะจะบอกว่ามันที่เรา หามาเป็นอาหารเสริมเพราะว่าเราต้องการ ดูแลดวงตาเรานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เราใช้ตาในการ ทำคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้ตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างหนักมากก็เลยเลือกตัวนี้ ค่ะในการดูแลดวงตาของเราจ้ะ ต่อมานะคะเป็นการดูแลสภาพ อารมณ์และจิตใจของทางเราค่ะคืออะไรอะแก นี่เห็นเป้า กล้องจับไหม คุณยาดมน้ำเซียงเพียว ตัวนี้เนี่ยเขามาแบบ เป็นลูกกลิ้งนะ สามารถกลิ้ง ตอนที่คุณแบบวิงเวียนปวดหัวได้ แต่คือ ฉันชอบกลิ่นมากอะคุณ ฉันบอกไม่ถูกกลิ่นมันแบบสดชื่น เหมาะกับ บอกไม่ถูกอะเมื่อก่อนติดแต่แบบพวกวาเป็กใช่ป่ะ เราใช้วาเป็กกลิ่นสีบานเย็นอะติดกลิ่นนั้นมาก แล้วก็ไม่เคยเปิดใจให้แบบว่ายาดมยี่ห้ออื่นใดๆเลย แต่ว่านี่เหมือนเดิมจ้ะพ่อบ้านซื้อมา แล้วก็แบบว่า โอ๊ย ซื้ออย่างอื่นทำไมซื้อวาเป็กซี่แต่พอแบบ ลองดมดูฉันก็จบของเขามาเลยคุณ มันหอมชื่นใจมากจริงๆตัวนี้ค่ะ ก็เลยเป็นแบบ ลูกรักคนใหม่ของเราในช่วงนี้นะคะ ยาดมน้ำเซียงเพียวค่ะ สีขาวนี้นะคุณหอมมากยังไงอยากให้คุณไปลองดูน้องเขาแบบได้ใจฉันไปจริงๆเต็มๆค่ะคุณขาและเมื่อประเทศไทยเรานะคะอยู่ในเขตร้อนชื้นค่ะดิฉันก็เลย ขาดตัวนี้ไม่ได้เลยในช่วงนี้นะคะ ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก แต่คือยังไงเขาทำสเปรย์ฉีดตัวมาทำให้แบบตัวเรานั้นมีความเย็นได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เวลาที่เราต้องออกไปข้างนอกเดินเหินต่างๆนะคะ เราก็จะไม่แบบว่าข้อพับเหนียวเหนอะหนะกันอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะสร้างความเย็นให้กับเราค่ะ ก็คือ Snake Brand นะตางูค่ะคุณ Prickly Heat นะคะ Body Spray สูตรเย็น เย็นมากเย็นฉ่ำเย็นจี๊ดจริงๆค่ะ จริงๆอันเนี้ยเขามีผ้าเปียกด้วยนะ คุณผู้ชายเราชอบผ้าเปียก แต่ว่าทางเราไม่ชอบ เราชอบสเปรย์ตัวนี้ค่ะ ฉีดปุ๊บเย็นเลยค่ะ ไปตรงไหนเราร้อนต้องไปเดินแบบ ซื้อของในแบบ ตลาดใดๆที่แบบไม่ได้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตใดๆนะคะ ก็ตัวนี้เลยค่ะ ช่วยคุณได้ ไม่ทำให้คุณนะคะ แล้เหนอะข้อพับเปียกค่ะ ตัวนี้ดิฉันชอบมากเป็น favorite ของดิฉันจริงๆในช่วงนี้ค่ะ แนะนำนะไปลองดูเธอ รับรองติดใจ น่าจะเป็นอารมณ์ดีดจากการคิดถึงการทำคลิปแหละ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิป คุยกับเพื่อนๆมานานมากแล้วนะ เพราะว่ามีความแบบเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บใจอยากอยู่เงียบๆ เพราะว่ามีความแบบอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงไม่สามารถ control อารมณ์ตัวเองได้ไม่อยากออกไปไหน ก็เลยไม่มีคลิปใหม่ๆ ไม่ได้ไปเที่ยวไปกินไปอะไรเลย นอกจากอยู่บ้านกับไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยแบบ อยู่ดีก็รู้สึกว่าแบบ ฉันแบบคิดถึงการทำคลิปแล้วแหละ ฉันอยากจะทำคลิป วันที่อยู่บ้านฉันก็อาจจะรีวิว skincare อะไรให้เพื่อนๆฟังโดยการพูดบ้างไม่ใช่แต่นั่งเขียนเฉยๆ วันที่ออกไปหาคุณหมอก็อาจจะไปหาคาเฟ่นั่งกินนั่งชิลกับแฟนบ้างเพื่อให้แบบ ได้แบบพบเจอผู้คนภายนอกบ้าง อาจจะแบบว่าไม่ได้ต้องไปคุยกับใครหรอกแต่แบบได้เห็นมนุษย์คนอื่นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะทำให้ดีขึ้นเนาะ จากวันนี้ที่ทำก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นแล้วแหละ มีการแบบ อย่างวันนี้ทำคลิปตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยหน้าเรามันจะแบบ อมทุกข์เหมือนคลิปช่วงหลังๆที่เราทำแล้วหน้าเรามันแบบสีหน้ามันไม่ happy มันแบบสายตามันไม่ได้มีความสุขหรือเปล่าเนาะแต่วันนี้รู้สึกเลยว่าจิตใจฟูชุ่มชื้นมีความสุขมากนะคะคิดถึงทุกคนมากอยากออกมาทำคลิปอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เป็นพลังงานบวกดีๆของเราที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจแล้วแหละหวังว่าเราก็จะแบบดีขึ้นเรื่อยๆมีความสุขขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้ทำคลิปสนุกไปด้วยกันนะคะยังไงถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเต้ยไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสัญญาว่าต่อไปนี้นะคะจะพยายามอัพคลิป ทุกอาทิตย์อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเนาะก็แพลนไว้ว่าอาจจะลงคลิปทุกวันพฤหัสค่ะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะยังไงถ้าไม่ได้ทำตามสัญญาก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ มูดของอารมณ์อะค่ะมันยังแบบมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่ว่าตอนนี้มีความสุขมากขึ้นและอยากจะทำจริงๆก็อยากจะทำได้ตามที่พูดเนอะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีพัฒนาในเรื่องของอารมณ์และจิตใจด้วยค่ะยังไงวันนี้บอกตรงๆว่ามีความสุขมากที่ได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆมากจริงๆหวังว่าเพื่อนๆจะติดตามดูคลิปต่อไปของเต้ยด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วหลักสี่รีวิวไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน คิดถึงพวกเธอมากๆเลยจ้า